สวัสดีครับพี่น้องชาว S Nature ทุกท่านครับวันนี้ผมจ่าเอกวิโรจน์ สงวนชมครับหุ้นส่วนทางธุรกิจกับ S Nature นะครับจะพาทุกท่านมาดูแปลงถั่วนะครับของพ่อพัฒนะครับของพ่อพัฒบุญคำนะครับที่บ้านเกาะตรวจตำบลตรวจอำเภอศรีณรงค์จังหวัดสุรินทร์อันนี้นี่เป็นถั่วอายุกี่ปีกี่เดือนแล้วครับคุณพ่อครับ
ของพ่อล่ะของพ่อพัดของพ่อพัดเหมือนเดิมอ่ะ กี่วันก็มันเนาะนี่ไม่รู้ไม่ถึงเดือนหรอกครับ
กี่วัน ไม่ถึงเดือนเนาะแต่อันนี้ได้ฉีด
ยังไม่ถึงเดือน
S-Matic ไปแล้วใช่ไหมครับ
ฉีด
สองเทีย
สองครั้งสองครั้งแต่
สองครั้งครับ เลยน้ำไม่เคยลดดี
น้ำไม่เคยลดเลยน้ำไม่เคยลดนี่เนื่องจากมันไม่มีน้ำจะลดใช่ไหมพ่อ
ครับ ครับไม่มีน้ำจะลด
นะครับเดี๋ยวกล้องครับสาดไปดูข้างล่างครับนั่นคือสภาพบ่อน้ำนะครับ คือน้ำไม่มีลดจริงๆครับ
ไม่เคยลดเลย แล้วคู่สานี่แข็ง กดจอบคนจะไม่เข้าด้วยอ่ะ
ครับ ครับแล้วนี่คือเป็นดิน
<laughs> ลูกก็แปลกนะว่ายอมรับเลย
เขาเรียกว่าดินคันสระเนาะพ่อเนาะคันบ่อซึ่ง
รถบดอ่ะ
ครับซึ่งมันทำให้ดินตรงนี้แข็งเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า
แข็งขุดจะไม่เข้าเลยนะดินนี่
ฉีด 2 ครั้งน้ำไม่เคยลดแล้วมาดูผลผลิตที่ได้ครับ นะครับ
เก็บบางว่านเอง
นี่ครับ
เก็บไปขายบางว่าน
อันนี้ครับ
วานเขาเก็บไปขายแล้ว
เห็นคุณพ่อบอกว่าเก็บได้ทุกวันเลยใช่ไหมครับ
ว่าเขาแล้วเริ่มจะได้เก็บแล้วครับ
ครับจะสังเกตว่าผลผลิตที่ได้นะครับแม้จะไม่มีฝนนะครับแต่ฝักถั่วเนี่ยสมบูรณ์มากๆนะครับก้อมซูมเห็นไหมครับ ครับฝักจะสมบูรณ์มากคือปกติถ้าบวบถ้าถั่วเนี่ยไม่สมบูรณ์เนี่ยมันจะมีบางที่โตบางที่ลีบนะครับแต่นี่มันจะโตเสมอกันหมดเลยนะครับเป็นทุกฝักครับ ครับสังเกตได้เลยเห็นไหมครับ นะฮะ เป็นทุกฝักเลยนะครับด้านนี้ก็เหมือนกัน นะครับ นี่คือความสมบูรณ์นะครับของแป้งถั่วเนาะแล้วสังเกตนะครับยอดเนี่ยเขาจะไม่มีเชื้อราเลยนะครับจะโตแบบธรรมชาติมากๆคือจะไม่มีเชื้อราไม่มีเพี้ยเลยนะเพราะเราสังเกตเนาะเราไม่มีเพี้ยเลยนะครับอันนี้คือเป็นผลิตผลจากการฉีด
ไม่มี
S-Matic สูตรอะไรครับคุณพ่อครับ
ส่วนหนึ่งอย่างเดียวยังไม่สูตรสอง
สูตรหนึ่งอย่างเดียวนะครับแค่2ครั้งนะครับยังไม่ได้มีสูตร2นะพ่อเนาะ
ยังครับ
นะครับเดี๋ยวครั้งหน้านะครับพ่อฉีดสูตร2เข้าด้วยนะครับบวกกับสูตร1นะครับอย่างละ1ฝาน้ำ20 ลิตรนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับก็อันนี้คุณพ่อยืนยันนะครับว่าสุดยอดจริงๆแน่นอน
แน่นอนครับ
100% 100% นะครับ
100% จริงๆครับเรื่องสารพิษก็ไม่มี
โอ้เรื่องสารพิษก็ไม่ดีด้วยนี่ครับปลอดภัย
พ่
100%
อขนาดไม่มีฟันพ่อกัดกินอย่างกรอบกรอบเลยอร่อย
อย่างกรอบๆเลยโอเคครับ
กรอบได้เลยกัดไม่มีแคะไม่มีฟันนั่นนี่
ครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ